มีทางบ้านถามมาว่า การขออโหสิกรรมจะช่วยแก้กรรมที่ทำไว้ต่อกันได้จริงหรือครับ แล้วต้องทำตอนไหนครับ คุณโยม การขออโหสิกรรมจะช่วยได้ทำให้ กรรมที่ผูกพันกันมา ไม่จองเวรกันต่อไป ให้จบกันอยู่แค่ชาตินี้ ที่ช่วยตรงนี้นะ แต่กรรมที่ทำไว้ไม่ได้หายนะ เช่นสมมติว่าเราไปทำคนนึงเนี่ยไปทุบเขาขาหักเนี่ยวิบากกรรมของการที่ทำคนอื่นขาหักเนี่ยยังอยู่นะแต่ถ้าเกิดเขาแค้นเราแล้วโกรธอาฆาตผูกอาฆาตชาติต่อไปไปตามจองเวรกันอีก มันจะกรรมผูกพันไม่รู้จบ ไปขอขมาจะช่วยตรงนี้ ไม่สร้างเวรผูกกันไปอีกจบ แต่กรรมที่ไปทำเขาขาหักเนี่ยยังไม่ยังไม่จบ เรายังต้องไปรับกรรมอยู่ดี เพียงแต่เมื่อใจเราเองก็ขอขมาแล้ว รู้สึกสำนึกผิดแล้ว แล้วเขาก็ให้อภัยแล้วใจเราโปร่งขึ้น วิบากกรรมตรงนั้นก็จะมีส่วนช่วยให้เบาบางลงแต่ไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดคือว่ากรรมไม่ดีอย่าไปทำแต่ถ้าเกิดไปเผลอทำแล้วก็ไปขออโหสิกรรมเนี่ยดี ขอได้ตอนไหนก็ตอนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละกำลังเป็นๆมีจังหวะเหมาะตอนไหนก็ไปขออโหสิกรรมเลยเนี่ยถ้าตายแล้วเขาไม่รู้เรื่องด้วยอโหสิกรรมเราก็นึกในใจเราฝ่ายเดียวอีกฝ่ายบางทีอยู่แล้วรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ใช่ไหมผลมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ขอตอนมีชีวิต หรือว่าถ้าเกรงว่าไปขอแล้วเขาไม่ให้อภัยนะบางคนก็เลือกว่าตอนที่เขาใกล้จะตายเนี่ยคนเราจะตายอยู่แล้วใจจะไปอะไรกับใครมันก็ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยมีใครมาขอขมาก็เออเอออโหสิกรรมมันก็จะง่าย ก็เอาตอนไหนก็ได้ที่เขามีชีวิตอยู่เจริญพร